ไม่อะไม่อะไม่อะ ไม่อะ ไม่อะไม่อะไม่อะงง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 งทำไมอะ งงงโอ้โหระบบเซ็นเซอร์โอ้โห เซ็นเซอร์ คือเกม Hello Neighbor เนี่ยพอมันมาถึงมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือมันเป็นอัลฟาคือช่วงนี้มันเป็นอัลฟานะคือเขาเกมเขาอัปเดตเป็นอัลฟาคือมาถึงก็อยู่หลังท้ายรถคือเราเนี่ยเป็นชายนิรนามเป็นชายนิรนามย้ายบ้านมาอยู่บ้านตรงข้ามซึ่งบ้านตรงข้ามนี่ก็อลังการเหลือเกิน โอ้โหมันเอางบไปจากไหนเนี่ย roller coaster ของแกเนี่ยโอ้โหอลังการมากจุดสำคัญของเกมนี้คือให้เราไปเอาอะไรนะเอาของเหรอเห็นบอกชายคนนี้เขามีของ something คือไม่รู้ว่าใครเป็นขโมยขโจรกันแน่ครับแต่พอดูไปดูมาก็มีเสน่ห์เหลือเกิน เสน่ห์ แค่นี้พังแล้วโอ้ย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  อย่าโอ้โอ้มันปาอะไรมาวะคือเขาบอกว่ามันมีของเขาเรียกว่าสมบัติมากมายอยู่ใต้บ้านนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสมบัติของปู่โสมหรือเปล่าแต่เราก็จะไปดูเฮ้ยเสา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 แน่แน่แน่อยู่เราได้กำลังถ่ายทอดสด ชีวิตสัตว์โลกเอ้ย ไอ้ ไอ้ คุณผู้ชมกำลังรับชม LeePungg Discovery คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ สถาปัต <laughs> ใครมันสร้าง สถาปัตยกรรมแบบบ้านหลังนี้ซึ่งสร้างออกมา มีประตูอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่างๆออกไป ขนาดนี้เราอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์เฮ้ยใครโทรมาวะโทรมาทำไมวะฮัลโหล ทำอะไรอยู่วะอ๋อตัวเองเดี๋ยวเขาโทรกลับนะตัวเองออกถ่ายทอดสดอยู่ <laughs> อย่าอย่า อย่าอย่าอุลาลามามาอัปบะบาอย่าอย่าอย่าขยา Want your bad no man I want you to know I want เออ เออเออ เออ เพราะว่าเราต้องมีหลักการในการเล่นครับ คือการที่เราจะเข้าไปในถ้ำเสือนี้ เราต้องมีของหลอกล่อ คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลากลางคืนครับ เสือคงกำลังจะนอนอยู่นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันนั่นไงมัน เราจะเห็นได้ว่าเสือกำลังจะออกล่าเหยื่อ เสือเฮ้ยอะไรเรา อยู่เฉยๆนี่ว่าปะโถแล้วมันบนพื้นแล้วเอา เสือกำลังออกหากินตอนกลางคืน เหมือนเขากำลังหาของอยู่ผมคิดว่าหน้าบ้านจะเป็นทางที่ ไม่เหมาะสักเท่าไหร่อะไรแล้ว เอาสิเอาสิโอ้ โหส่องกันส่องกันนะแม่ส่องอ่ะส่องส่องส่องไม่ใช่คว้างส่องกันนะแม่ส่องเฮ้ยใครวะใครส่องวะ ส่องกันนะแม่ส่อง โอเคครับเป็นไม่ได้ว่าผมต้องหาของที่เบาๆนะฮะ นั่นก็คือกล่องนมกล่องเบาจริงดูเขาหยิบดูเขาหยิบเหมือนแบบว่าไอ้นี่โสโครกมากดูหยิบแบบยี หยิบ โดยพลังกล่องนมนะครับเอาเห็นเหตุการณ์เอ้ยไอ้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 โดยพลังกล่องนมของเขา เฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าเสือนั้นจะ ไปทางด้านซ้าย เราก็จะไปทางในข้างในบ้านเลยนะครับอุ้ยอุ้ยกับดักเราจะไปใหม่ เราจะไป ตรงที่เราต้องใช้ สิ่งของ รอก่อน มันดูเหมือนว่า มีตัวอะไรโดนกับดักใช่ไหมครับ มันก็จะไปเปิดกับดักครับ โอเค พอมันเปิดกับดักปุ๊บเราก็ต้องเข้าไปข้างด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายครับ ดูทางนี้ครับเอา บักเว้ย เตะกอง <laughs> เตะกองเหรอไม่พอใจ ไม่พอใจเตะกองเตะกอง เตะกองเตะกอง ปิดประตูไม่ได้ปิดประตูไม่ได้เตะกองประตูปิดไม่ได้ฮะ AI บักแล้วครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าเสือแกต้องเป็นเสือเขากำลังงุนงงเอ๊ะทำไมประตูปิดไม่ได้วะทำไมไปซื้อมาประตูปิดไม่ได้อะ ปิด <laughs> ต้องขอขอบคุณนาฬิกานะครับ นาฬิกาที่ช่วยในการเรื่องปิดนะครับ <laughs> เราเห็นได้ว่ามันกำลังจ้องมองเหยื่อ ผมจะเข้าไปทางข้างหน้า เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับว่ากับดักหมีที่เขาวางไว้นั้น ไม่ได้วางไว้ เราก็จะไปอีกรอบนึงครับ หวังว่ากับดักหมีคงไม่ปิดประตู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  และตอนนี้ เป็นไปได้ว่า ถังขยะ จะล่อนค่ะ อะไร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 เขตอาคมแล้วเว้ย เขตอาคมแล้วเว้ยเขตอาคมแล้วเว้ย <laughs> นี่วางมนต์สะกดไว้นะผู้เสกความตายเข้ามาไม่ได้หรอกพี่โคลอนพี่ เฮ้ย ตกใจตกใจตกใจ อ้าวปลา aimbot เอาจะหมัดจะมวยมาพี่ ตัวเปล่าพี่ตัวเปล่าตัวเปล่ามาดิ ตัวเปล่า เอาเปล่าเอาตัวเปล่า โอ้ไม่กล้าไปแล้วเว้ยตัวเปล่าพี่ตัวเปล่าตัวเข้าบ้านแล้วเว้ยตัวเปล่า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 เข้าบ้านแล้วเว้ยตัวเปล่า เอางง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 ง <laughs> เราก็จะ หาของนะครับ เจอกลูนะฮะเจอกลูกลูนี่คือแปลว่ากาวนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมพูดคำหยาบอีก เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันครับอุ้ย อะไรแล้ว คือผม เอ้ยล็อกว่า กุญแจอยู่ในแอปเปิล แล้วใครเคาะแล้ว แอปเปิลอยู่ไหน แอปเปิลก็อยู่กับกุญแจครับโอ้โหมันเทิงมากขณะนี้ผมอยู่ในบ้านของ เสือ เป็นไปได้ว่าเสือตัวนี้ คาดว่าจะ เหงามาก และนี่ก็คือ เครื่องตัดหญ้าไดหญ้า โอ้มันได้ยินเสียงไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วโอ้ไม่นะตายแล้วตายแล้วคุณไม่ปิดไฟได้ไหม ถือโคมได้ ไฟแล้วที่มันมืดเหลือเกิน ไฟแล้วมันมืดจริงๆ โอ้โหทางเดิน รู้สึกว่าผมต้องใช้โคมไฟนี่ เพื่อเป็นการประเดิมของ ผมต้องวางสิ่งนี้ไว้ก่อนครับ คือผมคิดว่าน่าจะเป็น something jingle bell โอ้ยเอาเต้นแล้วเต้นแล้วเต้น ถ้าใครยังไม่เคยเห็นโคมไฟเต้นได้ครับนี่ทางนี้ที่เดียวแล้วครับผม ไปไอ้หนู บักจ้อยร่อยนี่ต้องลงมาด้านล่างแหละ โอ้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เสียงมามันต้องลองแล้วไม่ลองมันชีวิตครั้งหนึ่งมันไม่รู้ไง โอ้ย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 ฮัลโหล Apple Key รอผมก่อน Apple Key รอผมก่อนนะ Apple Key โอเคครับเราต้องตามหา Apple Key ครับ Apple Key Apple Key ครับผม ไฟฉายว้าผมอยู่ในผับตับตาราดาปับปับไม่ต้องถือแกแล้วไอ้เจ้าฮาเลมเชควายดูเหมือนว่ากล้องวงจรปิดแต่ไม่ได้ปิดอู้ โอเคโอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค นี่มันโถขี้ ไม่ใช่ Apple Key แต่เป็นโถขี้เจอแอปเปิล แต่ไม่เจอ key Apple Key นะครับอู้อู้ holy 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 โอ้โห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  โอ้ ตึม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  เราจะใช้วิธี quick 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 and RUSH rush ตื่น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  งงงงงงงว้างงง ตื้อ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 แปะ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 อ้าวแต่แปะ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 แต่แต่แต่แปะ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 แต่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  ผมต้องเข้าไปใหม่ เนื่องจากเสือตัวนี้มีอาการที่ดุดัน เราต้องเข้าทางนี้ครับในเมื่อกระจกเขาพังแล้วเราก็เข้าไปทางนี้แล้วเราก็ไปอย่างรวดเร็ว โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับเราอยู่ในห้องเดิมนะครับ หาคีย์ เจอแต่โถคีย์ โอ้โหได้เอ้ย อ้าว เฮ้ยแก เฮ้ยแกฉันแบบโอ้โหแกรอดแล้วทั้งเกมรอดแล้วแกจริงๆคือแบบโอเคครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆคือแบบ สบายเวอร์จริงๆโอ้โห เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับไปกับ Hello Neighbor ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับเอ๊ะเราบอกไปหรือยังว่าอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมด้วยนั่นแหละโอเคบ๊ายบายครับ